สวัสดีนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะท่านรองผู้อำนวยการนะคะแล้วก็คณะครูอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคขอต้อนรับนะคะน้องๆทุกคนนะคะเข้าสู่กิจกรรม Milo School Sport Program นะคะหรือว่าไมโลรถโรงเรียนกิจกรรมในวันนี้นะคะก็เพื่อช่วยส่งเสริมให้น้องๆทุกคนนะคะมีสุขภาพที่ดีนะคะผ่านการเล่นกีฬาแล้วก็การออกกำลังกายนะคะเพราะว่าทางไมโลนะคะเชื่อมั่นว่าการเล่นกีฬาแล้วก็การออกกำลังกายนะคะจะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยที่ทำให้น้องมีพัฒนาการที่ดีพร้อมกับสุขภาพที่แข็งแรงค่ะและก็ยังสอนน้องๆทุกคนนะคะให้รู้จักการมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเพราะว่าไมโลเชื่อว่ากีฬาคือครูชีวิตนะคะอ่ะพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะคะพี่ชื่อพี่นุ่มนะคะ
ค่ะส่วนพี่ชื่อพี่แอมนะคะ
แล้ววันนี้พี่ๆทีมงานไมโลนะคะได้มาจัดกิจกรรมอยู่ที่โรงเรียนอะไรคะโอ้โรงเรียนอะไรนะคะโอ้เสียงดังฟังชัดมากๆเลยนะคะแค่นี้นะคะก็เห็นถึงพลังความแข็งแรงแล้วก็ความพร้อมนะคะที่จะเริ่มต้นสร้างสุขภาพที่ดีให้กับตัวตัวเองกันแล้ววันนี้นะคะพี่ๆจะมีกิจกรรมให้น้องได้ร่วมสนุกถึงสองกิจกรรมเลยกิจกรรมแรกนะคะพี่ๆจะพาน้องๆนะคะไปเต้นออกกำลังกายกับเพลงสนุกสนุกนั่นเองไหนใครเคยเต้นกับพี่ไมโลบ้างอ่ะโอเคเคยเคยเอามือลงได้อ่ะกิจกรรมต่อมานะคะพี่ๆจะพาน้องๆนะคะไปรู้จักกับกีฬามวยไทยไหนใครรู้จักกีฬามวยไทยบ้างคะยกมือขึ้นรู้จักกันทุกคนเลยเอามือลงได้พี่ๆนะคะจะพาน้องๆนะคะไปเต้นนะคะกับท่าทางต่างๆในกีฬามวยไทยจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆทุกๆคนเนี่ยหันมาเล่นกีฬาแล้วก็ออกกำลังกายโอเคน้องๆพร้อมไหมพร้อม
งั้นไหนใครรู้จักไมโลบ้างคะยกมือขึ้น โอ้โห ทุกคนเลย แล้วต้องรู้แน่เลยว่าสัญลักษณ์ของไมโลคือสีอะไรคะ โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะน้องๆค่ะ อ่ะ
ลมแรงมาก
ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายกัน เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆ warm up กันก่อนนะคะ พร้อมไม่พร้อม ถ้าพร้อมแล้วนี่ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ
อ่ะลุกขึ้นยืนก่อนลมแรงมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมา warm up กันก่อนนะคะท่าแรกเป็นท่าหมุนข้อมือ ให้น้องๆประสานมือนะคะ แล้วก็ยื่นมาข้างหน้าแบบนี้หมุนเข้าลำตัวสิบครั้งพร้อมกันค่ะ
หนึ
หนึ่ง่
งสองสามสี่
สอง สามสี่
ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะท่าต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นแขนให้น้องๆชูมือซ้ายขึ้นมา
เจ็ด แปดเก้า สิบ
แตะที่หัวไหล่ข้างขวาชูมือขวาขึ้นมา แตะที่ข้อศอกนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสิบอ่ะเปลี่ยนข้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะท่าต่อไปเป็นท่าหมุนหัวไหล่ให้น้องกำมือในลักษณะนี้หมุนไปข้างหน้าสิบครั้งค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมุนไปข้างหลังสิบครั้งค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าต่อไปเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ให้น้องๆชูมือซ้ายขึ้นมาว่าไปทางด้านขวาชูมือขวาขึ้นมาในลักษณะนี้นับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เปลี่ยนข้างค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าต่อไปเป็นท่าโยกขาสั้นให้น้องๆก้าวเท้าซ้ายออกมา เอามือประสานกันแล้ววางไว้ที่ต้นขานับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะเปลี่ยนข้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะมาที่ท่าสุดท้ายเป็นสะบัดข้อมือสิบห้าวิพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เอามือลงแสดงว่าพร้อมกันแล้วนะคะไปต่อที่พี่มุ่งกันเลยค่ะ
แหมเราวอร์มร่างกายกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆนะคะจะพาน้องไปเต้นกับเพลง Healthy Kids Fit and Firm หรือว่าเพลงเด็กไทยสุขภาพดี แต่ก่อนที่เราจะเต้นเราต้องมารู้จักท่าเต้นกันก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราเริ่มจากท่าแรกเลยให้น้องๆทุกคนนะคะย่ำเท้าอยู่กับที่ ย่ำกันทุกคนเลยนะ อ่า ท่าต่อมานะคะให้น้องๆนะคะ ยกแขนขึ้นมาชิดกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็กางออก ชิด กาง ชิด กาง ชิด กาง ต่อมานะคะให้น้องก้าวเท้านะคะ เข้ามาชิดกันค่ะ แล้วก็ก้าวเท้าออก ชิด ก้าว ชิด ก้าว ชิด ก้าว ตบมือไปทางซ้าย ตบมือไปทางขวา ตบมือไปทางซ้าย ตบมือไปทางขวา แล้วก็หมุนค่ะ หมุนไปทางซ้าย ง่ายใช่ไหมล่ะ อ่ะ ย้ายมาทางขวา เออ แล้วถ้าพี่บอกว่าดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วให้น้องชูขึ้นมาแปดนิ้วแบบนี้พร้อมกับโบกไปมา โอ้เยี่ยมมาก อ่ะ กวักมือค่ะ กวักมือเรียกเพื่อนมาเต้น กดไลค์ค่ะ กดไลค์ อ่ะ แล้วนี่จำกันให้ดีเลยนะคะ ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm อีกรอบหนึ่งค่ะ ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm Turn your left ไปทางซ้าย Turn your right ไปทางขวา ง่ายไหมคะ ทำได้ไหมคะ อ่าแล้วตอนเพลงจะจบให้น้องๆทุกคนนะคะย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ แล้วจะมีเนื้อเพลงบอกว่า up and down up up and down ให้น้องชูแขนขึ้นมาสองข้าง พร้อมกับพูดคำว่าเฮ้
เฮ้
อ่าโอเครู้เรื่อง พร้อมไหมพร้อม พร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยอ่ะช่วยกันนะคะย่ำเท้าเลย
ค่ะ อ่าย่ำเท้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ออกกำลังกายนะคะร่างกายจะได้แข็งแรง เหนื่อยกันหรือยังคะ ยังเนาะลมเย็นๆเนาะออกกำลังกายสบายจะตายอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมที่สองกันเลยนะคะเรียกว่าท่าหมัดตรงนะคะให้น้องๆตั้งการ์ดแล้วก็ชกไปข้างหน้าค่ะ สลับกันซ้าย ขวา ซ้าย ขวาท่าต่อมานะคะ เรียกว่าท่าหมัดฮุกให้น้องๆตั้งการ์ดค่ะ แล้วก็ชกเข้าหาลำตัวนะคะสลับกัน ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาท่าต่อมานะคะ เรียกว่าท่าศอกตัดให้น้องๆตั้งการ์ดค่ะ แล้วก็ดันศอกไปข้างหน้านะคะ สลับกัน ซ้าย ขวา ซ้าย ขวาท่าที่สี่ท่าสุดท้ายเรียกว่าท่าหมัดเสยให้น้องๆนะคะตั้งการ์ดขึ้นมา แล้วก็ชกเสยขึ้นข้างบนนะคะสลับกัน ซ้าย เออขวา ซ้าย ขวา ทำได้ไหมคะ ง่ายเนาะโอเค ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย กิจกรรมที่สองแล้วนะคะ
อ่ะน้องๆย่ำเท้าค่ะ
จะได้ไปดื่มไมโลเย็นๆ อร่อยอร่อยกันแล้ว
มาที่ท่าแรกกันนะเป็นท่ามาโตพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่พลังไมโลอ่ะหมุน
ฮุกค่ะ
อ่ะฮุกค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อาย่ำเท้า
แหม เท้า แรงอย่าเพิ่งตกนะ ขวา ซ้ายอาย่ำเท้า สอกกลับนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อาย่ำเท้า
เอ อ เก่งมาก ๆ เลย คุณครูน่ารักมากเลย ช่วยเต้นด้วย จำกันได้ไหมคะพลังที่จะกล้าทำยังไง เตรียมตัวนะคะ พลังที่จะกล้า พลังที่จะแกร่งอาย่ำเท้า มาตรงนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อาย่ำเท้า
เหนื่อยกันไหม สู้ๆนะ พลังไมโลอามอน
มาเสยค่ะ
เสย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด
ย่ำเท้า
เก่งกันทุกคนเลย พลังที่จะกล้า พลังที่จะแกร่งอายับเท้าสุดท้ายแล้วมาสอยนะคะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใกล้จะจบเพลงแล้วนะคะถ้าจบเพลงแล้วให้น้องๆตั้งใจพร้อมๆกันนะคะ
พลังไมโล โอ้โหเสียงตบมือให้ตัวเองด้วย
เก่งกันมากเลยค่ะน้องๆ เดี๋ยวต่อไปพี่จะพาน้องๆ cool down ก่อนนะคะ เพื่อไม่เกิดการบาดเจ็บ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปจากหัวเข่าค่ะ หัวเข่าทั้งหมดสิบครั้งพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ต่อไปหมุนข้อเท้า เอาเท้าซ้ายก่อนนะคะสิบครั้งพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาเป็นข้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าต่อไปเป็นเขย่งปลายเท้าสิบครั้งพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าต่อไปเป็นสะบัดข้อมือสิบห้าวิพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อันนี้ท่าสุดท้ายเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อต้นแขนให้น้องประสานมือแล้วยืดขึ้นนะคะนับหนึ่งถึงสิบพร้อมกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไปทางซ้ายก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปทางขวา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอามือลงอ่ะทุกคนนั่งลงค่ะ
โหเก่งกันทุกคนเลย
ขยับพื้นที่ให้เพื่อนๆนั่งด้วยนะ ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูทุกท่านนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้มาจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้กับน้องๆนะคะ และพวกเราได้หวังว่านะคะ จะได้รับการอนุเคราะห์นะคะ ให้มาจัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้กับน้องๆนะคะ และทีมงานไมโลทุกคนนะคะ ก็ขอขอบคุณแล้วกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องๆค่ะเดี๋ยวพี่จะปล่อยน้องๆไปรับเครื่องดื่มเป็นแถวๆนะคะ โดยรับสัญญาณจากพี่ๆไมโลทุกคนนะคะ
เรามาเติมพลังเติมพลัง เติมพลังด้วยไมโล สุดพลังสุดพลัง สุดพลังด้วยไมโล ไปได้ไกลสู่จุดหมายไม่ได้แค่คว้าชัย เป็นบทเรียนเพื่อเติบโต แค่มุ่งมั่นตั้งใจ ไปไปด้วยกัน เรามาเติมพลังเติมพลัง เติมพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุกวัน ไปได้เต็มพลัง เราไปสุดพลังสุดพลัง สุดพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุกวัน ไปให้สุดพลัง พลังที่จะกล้า พลังที่จะแกร่ง ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรามาเติมพลังเติมพลัง เติมพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุกวัน ไปได้เต็มพลัง เราไปสุดพลังสุดพลัง สุดพลังด้วยไมโลดื่มไมโลทุก ไปให้สุดพลัง พลังที่จะกล้า พลังที่จะแกร่ง ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เติมเต็มพลังให้สุดพลังในทุกๆวันกับไมโล แค่ได้เรียน แค่ได้เล่นจะแพ้ชนะก็ไม่ต้องโชว์ฮะบทเรียนชีวิตไม่ใช่แค่พิชิต เป้าหมายสิ่งสำคัญคือเรียนรู้เอาชนะตัวเองนั่นแหละเส้นชัยอ้อ ไปได้ไกลสู่จุดหมายไม่ได้แค่คว้าชัย เป็นบทเรียนเพื่อเติบโตแค่มุ่งมั่นตั้งใจ ไปไปด้วยกัน เรามาเติมพลังเติมพลัง เติมพลังด้วยไมโล ดื่มไมโลทุกวัน ไปได้เต็มพลัง เราไปสุดพลังสุดพลัง สุดพลังด้วยไมโล ดื่มไมโลทุกวัน ไปให้สุดพลัง พลังที่จะกล้า พลังที่จะแกร่ง ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เรามาเติมพลังเติมพลัง เติมพลังด้วยไมโล ดื่มไมโลทุกวัน ไปได้เต็มพลัง เราไปสุดพลังสุดพลัง สุดพลังด้วยไมโล ดื่มไมโลทุกวัน ไปให้สุดพลัง